ต้องขอโทษทีครับ คลิปเมื่อกี้ไม่ต่อเนื่องเนื่องจากว่ามือไปโดนตัว กดปิดวิดีโอ นะครับ เดี๋ยวเข้ามาติดตามใหม่ครับนี่ฮะ หลังจาก เมื่อกี้ถ่ายคุณตาให้ดูนะฮะ มาเจอนี่ครับ ตอนนี้มาเป็นหนอนเลยนะทีมงานพวกเราครับผม แบ่งๆกันไปครับ เอา นี่คัน ซีรีส์สีขาวนี่ แกขับรถมีน้ำใจดีมากเลยพี่แกนะ นี่แหละครับคนนี้ผมยอมรับน้ำใจแกทำทงทำทางนี่แกแจ๋วเลยนะ ขับรถขับกับคนอย่างเงี้ยสบายใจมาก นี่เราก็ อ่ารอเสียบกันครับรอเสียบกันพี่น้อง นะครับรอเสียบกัน อ่าเดี๋ยวพาไปลงข้างไปดูข้างล่างครับไปดูข้างล่าง โอ้ อีแก๊สทำไมมาเร็วจังอีแก๊สเนี่ยโอ้ย มาเร็วจังวะอีแก๊สนี่ <laughs> มาถึงแล้วครับ ก็หมอความฮะ อ้าว ส่วนฮีโน่ก็เข้าฝั่งนู้นไปครับ นี่เพราะว่า อ่าน้าแกบอกว่าอย่าเข้ามาฝั่งผมเยอะเด้อผมตักไม่ทันแกบอก <laughs> เพราะว่าของแกถ้าร้อนๆมารถแกมันจะโหลดครับ เออแต่ก็ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องนี่มาจากอุบลนะครับมาจากม่วงสามสิบ นี่คันนี้ยังไม่รู้ชื่อเขาเลย วิ่งอยู่กับเราครับนี่ก็เข้าเรา สามคันที่มาทีหลังเข้าเราสองคันเข้านี่ใช่ไหม สีสีชมพูเข้าไหน ไอ้รถสีเกตเข้าไหน อ้าว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ
ตอนเย็นให้เขาแยกตัวมาให้
อ่าก็คือเราจำได้ว่าเข้าเราสามคันแล้ว วายวายวายจวดจวด แล้วจะบ่ได้เที่ยวแล้วจวดจวด <laughs> ฮิตาชินะครับทีมงานฮิตาชิพังทั้งสองคันเลยครับรถเสียหนึ่งก็ไม่รอดครับรถเสียหนึ่งก็เครื่องพังครับผม ส่วนรถทีมงานร้อยเอ็ดครับเสียอ้ำก็พังเหมือนกันนะครับแต่อ้ำนี้ยังอยู่ฮะอ้ำนี้ไม่พังฮะ <laughs> อ่ะ ดูจานชูตักดินใส่ครับ โอ้สระลูกนี้น้ำโคตรเหม็นเลยครับ เหม็นมากเลย เหม็นกลิ่น กลิ่นปักครับกลิ่นปักบัวปักควายนี่แหละ นี่อู้สีน้ำเป็นสีเทาไม่ใช่สีขาวไม่ใช่สีเหลืองเลยเป็นสีเทาเลย กลิ่นแรงมากเลยน้ำ นี่ครับ ก็จะ ไม่ได้วางมือแล้วครับวันนี้จานชูตักเรื่อยๆครับ ส่วนเส้นทางที่เราวิ่งนี่ก็ หลบๆหลีกๆกันเอาครับให้ทางกันเอานะฮะ เพราะว่าบอกไม่ถูกครับว่าจะเจอกันอยู่ช่วงไหน เนี่ยอีแก๊สก็ตามผมมาติดๆเลยมันไม่ยอมทิ้งผมเลยนะ กูไม่เอามึงมึงไม่ต้องตามกู ไปใส่ดินแล้ว อ่ะก็ออกตัวกันไปแล้วครับนุ่น อ่ะออกตัวกันแล้ว ก็จะออกตัวไล่ๆกันไปเลยนะครับ ส่วนของเจ้าศูนย์สี่นี่ก็จะช้าช้ากว่าจานชูหน่อยนึง นะครับ ถ้าตักพร้อมกันนี่จานชูได้ออกก่อนครับ แล้วก็ ส่วนมากตอนเย็นผมก็จะไล่นอกรอบ ไล่นอกรอบเลยเพราะว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่เร็วนะครับคือรถเขาเร็วแต่ว่าแมคโคร พอแมคโครร้อนๆมาของน้าแกก็จะช้าลงนะครับ แต่เจ้าสมพงษ์นี่ตักเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าเร็วครับแต่ว่า คือตักสม่ำเสมอครับแต่ว่าบุ้งกีก็ใหญ่กว่ากันด้วยแหละเนาะ ก็จะเต็มเร็วหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็จะลอกครับลอก ไม่รู้ว่า เขาให้ลอกถึงไหนนะครับแต่รู้ว่า ดินแปลงนี้น่าจะเยอะอยู่ครับ น่าจะตักทันครับ รอเที่ยวกันก็ไม่น่าจะรอนานเท่าไหร่ แล้วฝั่งนู้นไปจอดทำอะไรกัน จมบ่ อ๋อไม่ใช่ นะครับ หรือว่ารอออกไปพร้อม รอออกไปพร้อมผมบ่ นะ นี่ฮะตาแกก็มาครับ วันนี้คึกคืนครับวันนี้คึกคืน มีรถมาเพิ่มครับเป็นสิบคันเลยทีมงานโทรหนึ่ง อ่ะ น่าจะได้ออกแล้วครับ ต้นหมอความก็จะได้เข้ามาใส่ดินนะฮะ เดี๋ยวดูจานชูรีดหลังก่อน อืดนี่เออลูกพี่พ่อ อ่ะวิ่งไล่กันไปนี่แหละครับ ตามกันไปเลย อ่ะก็ได้มากได้น้อยไม่เป็นไรครับวันนี้ไม่สำคัญแล้ว เพราะงานมันใกล้จะหมด ขอให้ รถทุกคันมีงานได้วิ่งนะ ขอให้ได้ค่าน้ำมันคืน ค่าแรงนิดๆหน่อยๆก็ขอให้ได้เนาะ นี่ครับตาแกมาช่วยเก็บโอ้แจ๋วเลยครับตาขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับตาที่มาทำทางนะครับ อืม ตาก็งงๆอยู่กูจะทำไปทางไหนวะ มันถึงจะวิ่งไม่จมกันวะพวกนี้ <laughs> เพราะว่า คือสภาพตอนนี้ก็คือ ไปตรงไหนก็มีนุ่มๆหมดนะครับ เนี่ยโยกซ้ายโยกขวาเอานี่เกียร์สองนะผมไปผมไม่สนใจโลกแล้ว <laughs> ผมไปแบบไม่สนใจแล้วผมไปเกียร์สองนี่แหละ เดี๋ยวให้รถน้ำเข้ามารถก็จะแน่นดินอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าบอกบอกไปทางป๋าหนวดแล้วบอกป๋าหนวดขอน้ำหน่อยนะครับขอรถน้ำหน่อย แกบอกเดี๋ยวจัดให้ เราก็จะวิ่ง เบี่ยงๆหน่อยครับ เขาเรียกว่า สลับเลนเอ้า โอ้ผมไปสับสามตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย <laughs> เอาละเว้ย ดันไปสับเกียร์หลงครับ แต่เอาผมไม่อยู่หรอกเวุ่นแล้ว พอดีผมสับสามครับ มันก็เลย ดูดเลย เพราะว่าไม่ได้เหยียบส่งด้วยไงครับ นี่ถ้าสับสองเงี้ยแล้วก็เหยียบส่งมันก็ไป ไปแบบริ้วๆเลยแหละ มาแล้วครับยักษ์ใหญ่กับมะนาวฮะ วัว จี้ตูดกันมาเลยเว้ยคู่นี้ เนื่องจากว่าที่มาช้านี่หลบรถกัน ตอนนี้ก็จะหลบกันถี่หน่อยนะครับ รถน้ำรถน้ำนี่ก็รีบเข้ามาเด้อถ้ารถเยอะอย่างนี้ยังไงฝุ่นกระจายแน่นอน โอ้ งานนี้มีหลบกันยาวๆอะครับ เห็นแวบๆเมื่อกี้มาอีกแล้วบ่ <laughs> มีมาอีกหรือเปล่าเห็นเมื่อกี้นี่ เพราะว่ารถที่อยู่ในนี้ก็เก้าคันนะครับวันนี้มาเพิ่มอีกหกเป็นสิบสี่นะฮะ สิบห้าโอ้เป็นสิบห้าคันแจ๋วเลยงานนี้ แจ๋วที่ว่านี่คือหลบกันกระจายครับ อ่าหลบกันดีๆเฮ้า <laughs> ให้ทางกัน หาเหลี่ยมหามุมหลบกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ ใครจะหลบกันตรงไหนก็หาเหลี่ยมเอา <laughs> แต่ว่าระยะตรงนี้ห้ามเลยนะครับนี่ ไล่จากตรงนี้ไปครับนี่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  นี่แหละตรงรถอยู่นี่แล้วก็ไล่ยาวไปห้ามหลบขวาเลย เด็ดขาดเลยเนื่องจากว่ามีท่อประปาครับ จะหลบได้ก็ตรงนี้ครับนี่ซ้ายมือนี่ฮะ นี่ครับผมซ้ายมือที่เป็นดินรอยรถไถนี่ ตรงนี้หลบได้อยู่ครับนี่หลบได้ นี่ก็หน้าโรงเรียนครับ ตอนเย็นนี่ก็ต้องเบาๆตรงนี้ ก็อุปสรรคก็จะมีหน่อยนะครับช่วงนี้เนื่องจากว่ารถ เริ่มเข้ามาเยอะแล้ว เป็นขบวนรถไฟเลยทีนี้งานนี้รถน้ำอยู่ไหนรถน้ำอยู่ไหนรีบมาเลย <laughs> ไปแล้วครับโน่นเป็นขบวนเลยครับ ที่เทก็ใกล้เข้าไปละ ใกล้จะถึงสะพานแล้วไม่รู้ว่าเขาจะให้เทตรงไหนอีก แต่ว่าฝั่งฝั่งซ้ายขาไปพระพชัยนี่ยัง ยังยังยังลึกอยู่ครับ อ่ะเราจะไปดูถึงที่เทเลย ถึงทางออกแล้วครับผม โน่นไปไปไปเลี้ยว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  เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย บางทีรถเล็กนี่เวลารถใหญ่เลี้ยวก็ไม่ยอมชะลอด้วยนะเพราะว่ารถใหญ่บางทีมาต่อเนื่องนะครับมา ติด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 เลย รถเล็กก็พยายามระวังดูรถใหญ่ด้วยเด้อพี่น้องเด้อมีน้ำใจให้กันครับ เพราะว่ารถใหญ่นี่ ตอนออกตัวนี่ก็จะออกช้าหน่อยนะครับ อ่ะถึงที่เทแล้วนะครับผม อ๋อรถน้ำนี่เอาน้ำอยู่นะครับ ต้องขอน้ำด่วนเลยฮะตอนนี้ โอ้ยต้องขอน้ำมูเจ้าด่วนเลย อ่ะเคลียร์เส้นทางก่อนครับเจ้าหน้าที่ครับ ไม่งั้นรถติดแย่ครับ เราต้องเสียบหัวลงไป นะ นี่ครับต้องเสียบไปอย่างนี้ครับ เออลูกพี่หลบผมหน่อย หลบพวกผมหน่อยครับ พี่หลบพวกผมหน่อย เออบิ๊กฟุตต้องหลบนะฮะต้องให้บิ๊กฟุตหลบก่อนล้อใหญ่นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผมติดตามต่อคลิปหน้าครับ